อันพระมาจากองค์ล่ะ
บ่ว่าตั้งแต่พระเน้นก็ยังบ่มาเลย
เอ้าเจ้าบ่ม่นเพิ่นซะบ่
มันนี่หยัง
เอ้าบ่ม่นเพิ่นมาสิมาเพิ่นบ่ฮู้ว่ามีงานได้คันบ่ม่น
บ่ฮู้จังได๋เฮือนข่อยติดวัดอยู่เปิดเครื่องขึ้นก็ได้ยินบ่ได้นั่น
ติดวัดก็ต้องม่น
โอ้ยบัดบิณฑบาตยามมื้อเช้าบ่มีผู้ใดได้มนต์ญาติกันออกจากวัดเกือบก็บ่ใส่ด้วยวื่นวื่นอยู่
โอ้ย อันนั้นกิจของสงฆ์เพิ่นต้องพึงปฏิบัติเว้นแต่อาพาธจังค่อยลากิจ
ฮู้จักแล้วข่อยบ่ฮู้จักเว้ย ว่าพระบัดเจ้าของเล่นโตแท้วะบ่ได้
บ่ม่นพระสิเอาหยังใส่สวดซั่น
ไปอัดเทปเอางานฟังลูกนิมิตผมมาเปิด
เอามันสิได้บุญเนาะอันนึงแจกเขา
บ่ได้จังได้เห็นบ่ผลลัพธ์แล้วออกมานั่น
ไม่หยัง
หัวเราผิดกับลูกนิมิตเบิ่งนั่น
โอ้ เราไปทางนั้นเนาะ
จำตัวอย่างเอาไปเฮ็ดเอ้าไม่หยังล่ะ
หยอกเล่า
แน่เราสิบ่เครียดบ่
โว้ยเรามักหยอกมักตีเฮียงตั้ง
มันก็ตีน้ำแดงสัน
ตีโลด
คนไหน
ตี
โอ้ย
คือไปตีพวกนั้นเนี่ย
ตีใส่สัน
หยอกคนตีน้ำมือน้ำหยังสิเคาะจังสิเคาะจังสิ
จักแล้วบ่ฮู้
แนวคนมีหลานมันมีเวลาหยอกบ้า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 
โอ้ย เจ้าเฮ็ดอะไร
ตีบ้าพอลุง
นั่น
น่า
พวกเขาหยอกเปลี่ยน
ตีน้ำแน่ ตีเลย
ตีโลด นั่น
โอ้ยตีน้ำแหน่สัน
ตีโลด
นี่แต่ผู้อยากหยอก
ไงฟัง โอ้ยเกือบพวกคุณเนี่ยมาท่านหากินใส่มือ
มันสิเอาอีหลีตัวเนี่ย
โอ้
มู่คอยหยอกกัน
คนอย่างไรคือมือใหญ่เถอะวะ
เฮ้ย เจ้าจำอะไรทีละนี่
มันมาแต่ใส่บักนี่
มันปราสาทอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นไหม บักต้วนขี้มูกคือตะกี้นะ
โอ้ บักตวนมันคือบ่คือเก่าเถอะวะมันคือหัวใหญ่เถอะวะนี่
โอ้ยมันก็ มันกินของพิษนี่แล้ว
ไปกินหยังผิด
นั่งฝิงไฟอยู่ยามมื้อเช้าจะได้เอาลูกแมวมาจี้กินมัน3ตัวไหม
โอ้
ตัวที่สี่แม่มันคาบใหญ่มองก้อนซื้อๆเลย
โอ้ บาปกรรมเลยเสียสติไปเลย
บ่เสียไปเลยย่ำดีก็มีย่ำบ่ดีก็มี
โอ้ยกูละตกใจเบิดว่าคั่นแม่
เจ้าใจจืดใจดำอยู่เด้ หนีจากบ้านบ่เข้าน้องเข้านุงว่าอยู่ไสตัวอยู่ไสจนว่าได้รู้เลยเต้าใหญ่เป็นทรัพย์เป็นนางจังพามา
ด่าได้ไง
แต่ก็ดีใจน้ำอยู่ดอกลูกคือพ่อบ่ภาพดอก
คืออยู่
มันคือวางซะได้
เจ้าสังเกตโลด
ฮะ
ลูกผู้หญิงคือพ่อบ่พับ
บ่
ลูกผู้ชายคือแม่ก็บ่พับ
โอ้ยสิได้คิวไปเบิ่ง
นี่อีนางนี่คือพ่อบ่มีผิดเลย
คือหมองไหนวะ
หน้าทั้งดังคมยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจล่าเรื่องเบิกบานใจกว้างใจขวางเป็นคนหักหมู่หักพวกผู้จักที่ต่ำที่สูงจักสัมมาคารวะในการเว้ากันจาได้บ่ผู้ได้สู้ผู้งานตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่
เศร้าหันใจได้เว้านั่นน่ะ โอ้ย เว้าบ่เศร้าหันใจแล้วก็ใจขาดที่หมดเศร้างาบเศร้าเงยมันเป็นลมแล้วบ่เอายาดมให้เราใช่แม่ อยากย่องหลานเจ้าของหลายโอ้ยพูน่ะดมยาดมของเขาสูดแห้งหลานสิหมดของเขา
จะมาหันจัน
ยังอยู่หลอดมันกินมันทั้งหมด เออแต่ใส่ของฟรีแล้วดูดเอาดูดเอาดมเอาดมเอาหมดเว้าบ่เศร้าหาบ่เอาบ่ได้จักหลานคือบ่คือพอหลดอยากย่องแต่หลานเจ้าของ
เป็นตาสั่งพอโล
บ่ทันได้เบิ่งให้ข่อยเบิ่งก็มันคืออีหลีบ่
เบิ่งแน่
ว้ายแม่นความมาดิ้งหนองอีหลี
ไม่ฮะ ฮะ
บัดยิ้มที่พ่วงแก้มมันคือกันพอกับลูก
นี่ หน่วยกันผู้หนึ่งว่าคือผู้หนึ่งก็อยากเบิ่งตัวนี่ล่ะหันหน้ามาให้อาเบิ่งดูว้ายรักยิ้มว่ามันไทยเอกสารมา
ใส่เบิงให้เบิงน้ำแน่
เบิ่งรถ
เอาคืออีหลีสันบ่ ห่วยคืออีหลีตัวแหละเนาะ มองคิ้วไหม
คิวบ่
กงคงนงเป็นห่วงกู
โกงโพดโกงโพดไว้
ไอ้เบิ่งน้ำแหน่สัน
เบิ่งรถเอา
ปาดดังไหม สองหูคือกันเนาะ
ใส่ละว่าย่ำมันดีก็มี
นั่นเนี่ยมันนั่งสนิทบ่นั่น
มันนั่งมันดีอยู่แล้วย่างขมานบ่ดี
มันสิมาย่องเจ้าต้น
ย่องจะได้สิมาท่วงดังสองหูแนวนั่น
มันสิว่าหนาทั้งดังคมน่ะเลี้ยวเห็นหูดังสองหูแสดงว่าสมองแมวสั่งงานก่อนสมองคน
ในหัวมีสองสมองสิบ่ โอ้ยเราว่ากันดังสองหูแล้วว่าซั่น <laughs> กูเลยคิดจากหัวด้วยตอนแรกนึกว่าสิว่าดังแหลมที่ฉันดอก <laughs> เพราะว่าดังสองนี่ ยายหมอมาเว้าเด้อวันเด้อ โอ้ยอายเพิ่นเว้ยมาว่าดังสองหูแล้วว่าซั่น <laughs> กูคิดจากหัวแต่ก็ดีใจอยู่ได้ล่ะ
ขั้นเขา ว่าดังหูเดียวปฏิเครียดอีกแล้ว
หมอก็บ่เครียดดอกมันเป็นบ้าสิว่าหูเดียวมันเห็นสองหูอยู่
นั่นละมันก็ท่วงสองหูถือกันนั่นเลย
ท่วงก็บ่คือดอกแนวนี่
แต่ว่าดังเง่าแต่ว่าดังสร้างอีกละ
<laughs> ตอนแรกคิดว่ามันจะว่าดังแหลมแหละล่ะ <laughs> แต่ดีใจอยู่เลยดีใจถือว่าเขาย่องเขาย่อนะ
ธรรมดาแล้ว
<laughs> อีลาได้ยินเอาเว้าบ่เลย
ได้ยินอยู่ค่ะ
ได้ยินมันก็ยืนซื่อๆแท้
สิมาเรียนอ้อมผาอยู่ซะบ่
เอาก็มาเรียนอ้อมผาดอกเพิ่นย่องย่อว่างามมาหยังเฮาก็แสดงความยินดีนะติเว้ย
เท่านี้ฮะบังคับลูกเต้าทุกทีตัวเดียวเนาะ
มันบ่แม่นบังคับแล้วแต่ข่อยยังอดบ่ได้เว้ยคนย่องย่อว่างามว่าหยังมันดีใจแต่มันคึกอยู่ในใจเลยแสดงความตื่นเต้นให้เขาเห็นในติ
เสียเขาเฮ็ดจังได๋ เสียเขาปี๊บปี๊บอยู่สิบ่ เขาเป็นสาวเป็นนางเฮ็ดหยังเขาก็พิจารณาเราเว้ยเฮ็ดว่าก็ได้ ไม่หยังอีกเนาะบาดนี้ โอ้ยมันกูเบิ่งยากจังเนาะบาดนี้ เซโลงัง
บักหามาแต่ญี่ปุ่นก็เต้นของเขาเป็น <laughs> ตอนแรกเข้าใจว่าเสียสติผู้เดียวสติอย่างนี้
มันก็กินผู้เดียวแต่สามคนไปเล่มหีบสิล่ะ
หีบแมวเนี่ย แสดงว่ากินแมวทั้งสี่คนแม่นบ่
ข่อยไปบ่ท่านซื่อๆดอก
ไปท่านเสียหยัง
กินน้ำมูลแล้ว
เป็นบ้าจะบ่
ยัง
แมวมันบ่เป็นของกินดิ
ฟาดโทษแสบคือหยังตัน
โอ้ยบอกไปทั่วทีบเลย
เสียดายซุมนั้นตัดทิ่มกันยังวะ
ตัดหยังมาถิ่ม
เล็บจุ่มมันนั่น ขาจักมันว่าสมองแล้วเผาไฟมันสุกเลยแล้วคือเฮ็ดใครจักว่าถอดกระดูกบ่ดอกก็เฮ็ดน้ำกิมดีๆก็จะกันย่ำยำเล็บมือแมว เอ้ยสุดยอดหัวอาหาร
หัวก็บอกเถอะ
หัวมันคือกันต้มมันสุกแล้วดูดกระมองมานี่ ดูดทั้งปากมันดูดจู้ตาได้หัน
โอ้ยโอ้ยไรมาเถอะ
ใครลวก10 หน่วยก็ยังบ่ทอเลยเลย
โอ้ยบอกยังก็อายหลานเนี่ย
เอาโค้งกระดูกหัวมาข้างไปสั้นเรา สามมือว่าต้มอีก
โอ้
ดูดเต็มโพงแก้มเลย
แซ่บปะเนี้ย
หากแตกเลย
คือหาดแตก
เอา
มีจะนอน
เฮ้ย เฮ้ยบังทำอะไรแม่เฮ้ย
บ่เป็นหยังดอกเราเป็นโรคโปลิโอต้น
เอา บ่เป็นโรคแมวบ่
บ่
ห่วยหลายโรคเถอะบ่ดิน
<laughs>
โอ้ยที่บอกไปตัวตีตัวแดนอะไรเศร้าๆบัดนี้บ่โอ้อายหลานเนี่ยบอกไปทั่วอะไร
อายยังหลานสิ
หลานซื่อๆจังได๋บ่เว้ย
หลานต้นมันผู้อื่นเขาบ่อายเลยล่ะ
นี่ อีหล่ะที่บอกแบบ